หัวมามันต้องถอยแล้วก็เสีย แต่ว่าถ้าเอาเท้ามา
เจ็ดวันตามที่ หลายๆท่านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ยน่ะ อันผู้ใดอยู่เขาก็เอาเขา
พันกว่าราย แต่จริงๆแล้วมีมากกว่า สองพัน นะคะ และจนถึงวันนี้นะคะใช้ก็ประมาณไป หนึ่งแสน
มื้อนี้
โอ้ก็รู้สึกดีใจคือภูมิใจมีความภูมิใจแบบว่า ว่าสิได้ไปว่าอยู่ที่ตอนเราที่เป็นอันที่มีชีวิตอยู่ก็บ่ได้ไปกันเลย มาอยู่นี่ก็แสดงว่าเหมือนกับบุญล้นทับน่ะก็ดีใจภูมิใจแม่มาทุกมื้อได้อลูก
อืม อืมครับ
แม่ดีใจหลาย
ครับแม่มาจากใดครับนี่
มาจากขอนแก่นนี่แหละค่ะ
ขอนแก่นนี่บ่ครับ
ค่ะ
เป็นหยังเฮาจังมานั่งท่าก่อน
เพราะว่าเพิ่นสิเคลื่อนศพมาทางนี้แม่ลูก
อืมครับ
สิเคลื่อนศพออกมาทางนี้ก็เลยกับแม่ก็เลยออกมานั่งถ่าอยู่นี่ก่อน
อืมแต่กำหนดการมันตั้งบ่ายสามพุ่นเลยครับ
บ่ายสองบ่ายสามแม่ก็สิถามแม่ว่า
<laughs> เฮาเลยออกมาถ่าก่อนเนาะครับ
ค่ะมาถาก่อนค่ะเพื่อความภูมิใจอยากอยากเห็นอยากส่งให้เพิ่นในให้สุดๆคือเพิ่นว่าน่ะนะ
ย้านคนหลายเนาะ อืม ครับ
คือหลวงพ่อพูดเราบอกว่า
อืม
เรา ไอ้อหย่างก่อน
ครับผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
เรา ไปสูงสุดแล้วใช้โยใช้โยน่ะแม่แม่
ครับ
ตั้งแต่
ก็เลยมีความภูมิใจ
อ๋อ
วินาทีนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะ
ว่าเออแม่ก็อยากมาส่งเราให้ถึงที่สุดน่ะนะที่แรกว่าสิกลับบ้านแล้วจะไม่อยากกลับ
เห็นการ จัดสถานที่
ครับ
แม่ก็เลยก็เลยอยากมานั่งถ่าแล้ว
นะครับเพื่อที่ในช่วงบ่าย
ครับ
ส่งให้เราถึงที่สุดนะลูก
วันนี้นะครับ
ครับ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับ